ตำบลวันนี้รีกล่าวกราบทูลอัญเชิญ จึงกราบทูลอัญเชิญท้าวทัตตรัฐมหาราชผู้มีคนทันเป็นบริวาร ขอพระองค์ยุรยาเปิดพิธีการณเบื้องบูรพาด้วยเฉียดพระเจ้าค่ะ กราบทูลอัญเชิญท้าววิรุณปักมหาราชผู้มีคนทันเป็นบริวาร ขอพระองค์ยุรยาประทับเทียบเปิดพิธีการณเบื้องปัจจิมด้วยเฉียดพระเจ้าค่ะ กราบทูลอัญเชิญท้าววิรุณหกมหาราชผู้มีกุมพันธ์เป็นบริวารเปิดพิธีการณเบื้องทักษิณด้วยเฉียดพระเจ้าค่ะ กราบทูลอัญเชิญเวสสุวรรณโนราชาพระยายักษ์เชิญประทับเทียบเป็นหลักชัยเปิดพิธีการณเบื้องอุดรด้วยเฉียดพระเจ้าค่ะ ตระบองกัน พระพุทธองค์ทรงเล็งเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และสัตว์โลก ในกายใช้กำจัดอุปัทวะอันตราย กำจัดคุณมนต์ คุณทนคุณใสซึ่งไม่เป็นมงคล จึงขอทูลพึ่งพระบารมี เวสสุวรรณโนราชาพระยายักษ์ ทรงเสด็จร่ายพระคาถาอาตานาเตยสูตรสู่มณฑลพิธีแห่งนี้ ให้สถานที่แห่งนี้ จงหายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย พ้นจากประเคราะห์เสนียดจันไร แคล้วคลาดเวนาสันติ สุขีลาพังปลาวันตุเม ปลาวันตุเต ด้วยอำนาจความศักดิ์สิทธิ์อำนาจแห่งความขลังหน้าผาตราบองกัน ขอบรมครูพระยายักษ์ท้าวจตุรทิศจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวทัตตรัฐมหาราชผู้มีคนทันเป็นบริวาร ท้าววิรุณปักขูจมหาราชา ผู้มีเหล่าพระยานาคราชเป็นบริวาร อำนาจบารมีแห่งท้าววิรุณหกมหาราชผู้มีกุมพันธ์เป็นบริวาร อีกเวสสุวรรณโนราชา พระยายักษ์ฉีดประทับเทียบประจำทิศทั้งสี่ เปิดในทางทั้งแปดเป็นบารมีทีพระเจ้าค่ะ
นก ประนม เอ่ยยอกอนเอ่ย เนื้อกีสาง ยกผ่านครู เอ่ย ขึ้นบูชา เอ่ย อันชลี มา พระพุทธ พระธรรม ยันนง นมัสการ อันชลี มา อมรินทร์ อินทรา พรหมหาบดี เจ้าพระคุณศักดิ์สิทธิ์ เรื่องฤทธิ ม มวย วายพระครูเอ๋ย ผู้เฒ่า เอ๋ยแต่เก่าก่อน กราบพระครูบท เอ๋ย ครูก่อนเอ๋ย เวทคาถา ขอให้คุณครูมาชูช่วย อำนวยชัย จะทำสิ่งการใดๆสมปรารถนา จงไหว้คุณพระบิดร และมารดาไหว้คุณครูอุปชา จงไหว้คุณครูมาอยู่ในคอ ครูต่อปลายลิ้นครูจามาต่อกระบิน สินเดชา ศิรสาวัฏฐานมามิหังคุรุคูอุปชาอาจริยทกุณัง โสถีพระวันตุเมพระวันตุเต
เอย ทางรัก เอยรักองค์คาง ลูกขออัญเชิญ เอย อ่อนอาทาน
ประพรมน้ำเทพประมวลถอนอาถรรพ์พระใบสีขอกราบพัฒนาครับ
อุบาท เอยที่ร้ายร้าย เป็นมงคล เอยเทพโนลบันดาล สาธุ กันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังกันตังธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุโทปะปะกโหตุตุปินัง กันตังสังขานุภาเวนะวินาสเมนตุพุทธทะเน ขอให้ปวงเสนียดและจะไหลจงกระจัดกระจายหายสิ้น
พระเจ้าค่ะ
ติสอนสุนทรหาพระเพ ได้เวียนบรรจบมือโคบระบ นอบนบ เคารพคุณ เจ้าการุณ ที่เมตตาลูกจะน้อมประนม วิงวอนไว้ เหล่าเท้าไทยแสนโกด ทวนโลกธาตุมาเรือกธรรมา นั้นยิ่งใหญ่ได้เลิกงาม ยามดี สีเกียงกายมาประทานชัย กันใน พระพราววันนี้เด่นธรรมวิสุทธิโพธิญาณ ประกอบการ ประธานหาจะสรรเสริญคุณแห่งคุณครูปัญชาเหล่าทวยเทพเทวาก็มาร่วมกัน ให้เป็นภูมิสวรรค์ชั้นเบื้องบน ยกมือดล วิงวอนไหว นางสาที่เดชพระจอมเกตเท้าไทย มวยพรชัย ไหววันทายเวโห ทยานสู่ดังการ ประธานหา โปรดสดับสู่ดัง พระพา ลูกวันทาเจตนา จากใจ ไหวธรรมะอีกคุณทั้งอริยสงฆ์ ทุกพระองค์น้อมจำนง ถวายทะลุกผิดพลาดพลังประการใดๆต้องขอสมา อภัยทั่วกัน แล้วได้เลิก เบิกสดับจนน้อมประนมหัตถ์ นำมัดเลวท่านดินที่อุดมเลิกเบิกมงคลโดยพลาน ขอเดชะพระองค์ท่าน เสด็จเสมอยอดพันหลักแม่บายสี เอ้ย
จึงได้กราบอาราธนา บุญบารมีแห่งหลวงปู่บรมครูชีพโลกอุดรหลวงปู่ใหญ่ ประทับเทียบอิงคเนยยอดหลักชัยพระไมสีเป็นบารมีมีมหามงคลณบัดนี้เถิดพระเจ้าค่ะ คณะปีพาท บรรเลงตราพระเจ้าเปิดโลก
พุทธธรรมสังฆะ ด้วยบุญบารมี แห่งหลวงปู่ศรีเทพโลกอุดร
ตติสัมพิชปโตเดวิโชพุทธสาวโกพหูเมตตาทิวาสาโนมหาเถรานุสาสโก อามาตัญเยทะสุชะวิติ อภินันทีกุหาวนัง โสโลกุตโรนาโมอัมเหหิอภิปูชิโต อิทาธานูปมาคัมมะกุศลานูนิโยธายี พุตตเมวะปิยังทีสีมัคคพลังวัฏเทสติ ปรมาสาลีลิกธาตุวชิลัญจา ปินาวิตัง โสโลเกจะอุปปันโน เอกเนวะหิตังกโล อายังโนโขปุญญาลาโภอปมัตโตพระเวตโพ สาธุกันตังอนุปริสามะยังวเรนะสุภาสิตัง โลกุตโรจมหาเถโลเทวตานรปูชิโต โลกุตตระคุณังเอหัง อหังวันทามิตังสาธามหาเถรานุภาเวนะสุขังโสถีพระวันตุเม พระวันตุตี สาธุสาธุสาธุ เชิญองค์ มาริน ปีน มงกุฎ ทรงวชิราวุธ ตระการศิลก องค์อมรินทร์ เสด็จลง เอ่ยอย่าเลยไกล ทรงพระ คชสาร33 เสียน ผิวกายเขียวส่องมณีชายองค์อมรินทร์ เสด็จลง เอ่ยสู่ พิธี ขอจอมเกียรติพระเทวา พระผู้ทรงศักดิ์สิทธิ์ ลูกตั้งจิตเนื้อบำบวงจิตเนื้อเอื้องเอื้อเอื้องเอื้อเอื้อเอื้อณบัดนี้ ด้วยอำนาจญาณบารมีแห่งสมเด็จพระอมรินทร์อินทราธิราชเจ้า ท้าวทรงองค์เทพผู้พิทักษ์รักษากายสังขารแห่งเหล่ามวลมนุษย์ ผู้ทรงประทานขันธ์ห้าแก่มวลมนุษย์ ว่าโอมอินทรายะ โอมอินทรา อินทรายะ อินทรา อินทรายะสิทธิด้วยเถิด พระเจ้าค่ะ สมบัติสอนนารายณ์ ออกดาวดึงส์เทวโลกชั้นเดียวถวายสมเด็จพระอมรินทร์อินทราธิราชเจ้าณบัดนี้
เชิญพระฤาษี108พระองค์ ว่าเชิญพระฤาษี108พระองค์มาช่วยดำรง ทรงเดชา เอ่ย108นามองค์ ทรงพระมุนี108นามองค์ ทรงพระมุนี เหลืองลิ้นที ของมอล วายบรมครูนรอด พยอดกันไตร วายฤาษีนรอด พยอดกลันตายประนมหัตถวายชาย และฝ่ายบอล เอ่ย ไหวปรายโกฏ บรมโกรธ ท้าปรายโกฏ บรมโกฏ เดชะพระทรงโปรด ปาฏิหาริย์ องค์ตาไฟหน้าวัว เชิญทั่วกัน พระตาไฟหน้าวัว เชิญทั่วกัน เป็นพระภูมิสวรรค์ ชั้นจำปา เอ้ยไหวจะปูชีวก ก็มารพัด ไหวจะปูชีวก ก็มารพัด ปูมาปกปัก และรักษา